ค่ำคืนนี้ขออาศัยนอนสักคืน พอพรุ่งนี้ตื่นพี่ก็จะลาเจ้าไป พี่คนมอนมินพลัดถิ่นมาไกล ขอพึ่งชายคาและอาศัย โปรดเห็นใจสาริกา ค่ำคืนนี้พี่ไร้ที่ซุกหัวนอน ขอเพียงพักผ่อนสักคืนเถิดนาแก้วตา เพียงอาศัยค้างสั่งสางพี่ก็จะลา สงสารสาลิกา ที่มาควรคร่ำพร่ำวอน น่าสมเพชโอ้ยน่าเวทนา โอสาริกาเวลานี้ไร้รังนอน ไม่ได้นอนเตียงขอชายคาเคียงบังอ้อน พอพรุ่งนี้เช้าแดดอ่อนๆ พี่ก็จะจรจำลา ต้องโผพินโบยบินด้วยใจอาวรณ์ ขาดที่พักผ่อนไปก่อนเถิดสาริกา เพราะขาดที่ไม้ขาดร่มไม้ขาดชายคา ขาดทั้งคนจะเมตตา ให้สาริกา พัก นอน